สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 2569 นะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดี ที่เข้ามาชม <laughs> คลิปครูเอกในปีใหม่ปีนี้ นี่เป็นคลิปแรกนะครับของ 2569 นะ แต่ว่าถ้าเป็นในห้องแลกเปลี่ยนรู้ยังเป็น วัน ที่ 31 อยู่นะเพราะว่ามันตอนเย็นเนาะ แต่ถ้านี่สำหรับใน YouTube คือสวัสดีปีใหม่ครับ แน่นอนว่าเห็น ชุดที่ผมใส่อาจจะเป็นชุดเดิมนะ ก็จริงครับผมอัดคลิปไว้เพราะว่าวันที่ 31 เนี่ย ครูเอกต้องไปงานนะครับ ไปงาน ฉลองพระอุโบสถนะครับ ที่พวกเรานี่แหละ ผู้ที่ติดตามครูเอกนะครับ ทั้งในช่องและในเพจ Facebook นะครับ ร่วมกันบริจาคเพื่อสร้างนะครับ สร้างอุโบสถหลังเนี้ยเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่เป็นการเฉลิมฉลองเปิดอย่างเป็นทางการ แล้วก็เป็นการฝังลูกนิมิต นะครับ อันนี้คือเต็มรูปแบบแล้วนะครับ สร้างเสร็จแล้วครูก็จะทำโรงทานนะ เพื่อเป็นการ คล้ายๆเป็นทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ไปทำโรงทานไปทำบุญก็จะเอาบุญมาฝากทุกท่านแหละนะครับ แต่ว่าไม่ได้เรียกร้องในทาง เชิงอะไรมากมายหรอกเพราะมันแค่โรงทานน้ำสมุนไพรทั่วไปนะครับ ก็ได้บอกส่วนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาในชั้นเรียนนะครับโอ้โหแค่นี้ก็เยอะแยะมากมายละ ได้น้ำเป็นถังใหญ่เลยล่ะ <laughs> นะครับ มีถ้าเกิดว่าต้มไม่ทันหรือว่าทำน้ำไม่ทันก็จะใส่น้ำเปล่าเข้าไปด้วยนะครับ ก็ไปแจกผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับ ก็มาบุญทุกคนก็จะได้มีความสดชื่นตลอดปี 2569 ร่วมกันนะอ่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของปีนี้นะ ซึ่งมาตกได้ที่เลข ซึ่งครูเอกไม่ได้ฟิกนะว่าปีใหม่จะต้องเลขไหนอะไร คือลำดับได้ตอนไหนก็ตอนนั้นเลย นะครับ คลิปนี้ก็คือคลิป 1561 นะครับ 1561 แน่วแน่เพื่อเป็นที่ 1 นะครับ ตั้งชื่อไว้ นะครับ ยังไงก็มารับฟังรีวิวกันเลย ก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้นะครับ ประกอบไปด้วยเลขคู่ 3 คู่นะ ไม่ซ้ำกันเลยก็จะมี 1551 5665 แล้วก็ 1661 นะครับ ใครอยากชมคลิปย้อนหลังนะ ที่เป็นการรีวิวเลขคู่กลับไปชมย้อนหลังได้ ส่วนเลข 3 ตัวก็มีนะครับ ก็คือกลุ่มเลข 156651 แล้วก็กลุ่มเลข 165561 นะครับผม เลข 2 ตัว 3 ตัวอ่านจากภาพรวมนะ แต่ถ้าเป็น 4 ตัวมาฟิกตำแหน่ง เจาะตำแหน่งกันวันนี้ พอพูดว่าแนวทาง แน่วแน่เพื่อเป็นหนึ่งนะแนวทางนี้จะเป็นยังไงขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนเลยแล้วกันนะครับคนลงท้ายเลข1ครับจุดเด่นคือเชื่อมั่นในตัวเองจิตใจกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นแล้วก็แน่วแน่นะครับนี่คือจุดเด่นแต่จุดด้อยคือเป็นคนหัวแข็งครับ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไร <laughs> นะครับคิดยังไงต้องอย่างนั้นนะครับเป็นคน 50-50 เอากับไม่เอานะครับถ้าไม่เอาคือยังไงก็จะไม่เอาทางอื่นแต่ถ้าเอาเมื่อไหร่แล้วต่อให้คนมาเอาช้างมาฉุดมาล่ากไงก็จะเอา <laughs> นะครับคนเลขหนึ่งจะประมาณนี้ เพราะจุดอ่อนก็คือจับทางได้ง่ายแหละ เดาทางง่ายนะครับ แต่ถ้าใครที่จะสู้กับเขานะถ้าเลือกทางเดียวกับเขายังไงคุณก็แพ้ เพราะนั้นเลือกทางที่เขาไม่ถนัดแล้วคุณจะชนะอีกนะครับถ้าใครจะกำลังจะต้องสู้ต่อคนเลขหนึ่งนะ อ่ะตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข6ครับมุมมองแนวคิดเป็นคนสบายๆมุมมอง โลกในแง่ดีนะครับมีจินตนาการสูงนะครับแต่แน่นอนว่า พอมาผนวกกับเลข 1ท้ายเพราะฉะนั้น ทิศทางที่เขาจะได้เขาเป็นคนที่ภาพรวมก็คือมันก็ต้องเป็นคนที่ถ้าคิดสิ่งไหนมันต้องได้สิ่งนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเลือกเขามองอะไรพวกเนี้ย เราจะสังเกตเราได้คำทำนาย161คือเป็นคนเลือกเยอะเลือกมากรายละเอียดเยอะแต่นั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ จริงๆคือเขาหาว่าที่ใช่อ่ะ ถ้าเกิดเขาเป็นคนประมาณว่าถ้าเกิดได้เลือกสิ่งที่มันไม่ใช่เขารู้สึกไม่ดีไง และอย่างที่บอกยิ่งเป็น61นะยิ่งกว่า16อีกนะ ถ้าเป็น61นะก็ถ้ามันไม่ใช่เขาก็จะไม่เอาไง แต่ถ้ามันจะต้องใช้อยู่หรือว่าต้องหาสิ่งนั้นอยู่เขาก็จะหาไปเรื่อยๆสมมุติว่าเขาจะต้องซื้อเสื้อ มันหมดแล้วล่ะไม่มีต้องซื้อเสื้อสีขาวไปทำบุญอย่างเงี้ย แต่เขาจะต้องสไตล์แบบนี้แบบนี้แล้วมันมีร้านขายเสื้ออยู่ร้านเดียว เขาก็จะเดินแต่ว่าเสื้อต้องเป็นสไตล์ไหนเขาอ่านมันไม่มีสีขาวเลยมันมีมั่งไหม เขาก็เลยจะกลายเป็นว่าเผื่อมันจะมีนะ เพราะมันมีอยู่ร้านเดียวก็จะเดินหานานอ่ะวนไปวนไปวนไปหรือถามพนักงานอะไรเงี้ย ถ้าสมมติจนหาจนไม่เจอแล้วก็ถามพนักงานถ้าพนักงานบอกผมมันต้องขึ้นไปหาเขาก็รอนะ ไอ้ความนานมันเกิดจากที่เขาต้องได้สิ่งที่ใช่ที่สุดเท่านั้น นี่แหละ61แต่ก็อย่างเช่นบางคนไปเจอคำทำนายว่าเอ๊ะทำไมคนเลข61บางทีแบบเร็วมากเลยอะครูไปเจอคนนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บบางที่เขาเขียนว่า ปุ๊บได้ปุ๊บได้ปั๊บเลยเพราะอะไรเพราะเขาเจอที่ใช่แล้วไง ถ้าเจอที่ใช่นะเขาเป็นคนที่แบบแต่ว่าในหัวเขาจะคิดอยู่แล้วว่าลำดับขั้นตอนอะไรที่เขาชอบหรือไม่ชอบมันจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเขาจะอยู่ในหัวเขาแล้ว ถ้าเกิดเขาเจอปุ๊บว่ามันใช่แน่ๆ เขาก็จะหยิบเลย นี่ไง มีอยู่แล้ว เหมือนกับว่าเวลาเราอยากจะกินอะไรแล้วเรารู้อยู่ว่ามันมีแพคเกจจิ้งของมันอยู่แล้วเช่นผมจะกินมาม่าหมูสับ มาม่าหมูสับซองสีเหลืองเหลืองทองทองอ่ะ ไปเจอปุ๊บนี่มาม่าหมูสับเห็นปุ๊บยี่ห้อปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บใช่เลยแบบไม่ใช่เมอร์เมอร์มีมี่อะไรไม่ใช่นะเห็นปุ๊บเป็นมาม่าเนี่ย มีมอกอะไรมีไม่ใช่มอก มีอย.เนี่ยเสร็จปุ๊บหยิบเลย ไม่นาน เพราะเห็นแล้วว่าใช่ไง ก็หยิบเลย ความเร็วอย่างนี้หลายคนจะถามผมว่าถ้าเกิดมี1661อะอยู่ท้ายมันจะช้าไหม ช้าต่อเมื่อสิ่งนั้นมันต้องพิจารณาหรือว่ามันมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้น้อย เขาจะคิดนานหน่อยแต่ถ้าไปอยู่ที่ใช่ ที่แบบลงตัวพอดีหรือมันมีอยู่แล้ว นั่นแหละมันก็เร็วขึ้น นะครับเพราะนั้นมันอยู่ที่สถานการณ์และโอกาสด้วยไม่ใช่ว่าช้าตลอดเวลา สำหรับคน61อ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5ครับ เขาเป็นคนที่ค่อยๆคิดค่อยๆทำ ค่อนข้างจะเป๊ะมากรูปแบบแบบแผนเนี่ยมันค่อนข้างจะ เรียกได้ว่า ยังไงก็อย่างนั้นน่ะรายละเอียดเยอะมากไม่ใช่รายละเอียดเยอะรายละเอียดมันต้องได้อย่างแบบนั้นน่ะ ถ้าไม่ได้แบบนั้นจะไม่เอาเลยจะไม่ทำจะไม่ค่อยๆ เขาเป็นคนที่ถ้าจะอธิบายให้ใครรู้เรื่องเนี่ยจะอธิบายได้แบบ คือเหมือนเขาพูดเอง คนที่รับสารไปจะต้องพูดในสิ่งที่เขาพูด ให้นึกภาพ เวลาเราสอนเด็กแล้วให้เด็กจะไปร้านค้าแล้วเด็กไม่รู้ไง พูดตามครูนะ ไปร้านนี้อยากได้ก๋วยเตี๋ยวไก่ทอด น้ำจิ้มไม่เผ็ดพูดตามครูนะก็จะเป็นคนประมาณนี้แล้วให้นักเรียนพูดตามสั่งแค่นี้พออย่างอื่นไม่ต้องพูดนะพูดตามครู ร้าน ข้าวเหนียวไก่ ข้าวเหนียวไก่ทอดน้ำจิ้มไม่เผ็ดพูดแค่นี้นะเอาแค่นี้เลย ถ้าเขาถามอะไรมาหนูไม่ต้องพูดนะหนูต้องพูดเท่านี้ เขาจะเป็นคนประมาณนี้เวลาที่บอกสื่อสารอะไรไป มันจะค่อนข้างเป็นคนที่ชัดเจน นี่แหละ ก็จะดูตึงๆหน่อยนะสำหรับ561นะครับจะตึงๆหน่อย แต่ว่าข้อดีของกลุ่มนี้คือข้างหน้าเป็นเลขหนึ่งไง พื้นฐานการทำงานเป็นเลขหนึ่ง เพราะนั้นเขาจะหมายถึงว่าถ้าคุณจะสอบหรือคุณจะทำอะไร คุณจะต้องทำได้ถ้าเกิดว่าเตรียมตัวมาดีเขาเป็นคนที่ถ้าเตรียมตัวดี มันชนะแน่ๆเขาจะเป็นคนประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำอะไรคุณเนี่ยเตรียมตัวเสมอ เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวให้แน่น พิจารณาแนวทางตัวเองให้ชัดเจนแน่นอน แล้วก็ลงมือทำตามขั้นตอนได้อย่างเป็นปึ้ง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  สมมุติว่าจะไปสอบบรรจุไปสอบอะไรพวกเนี้ยแล้วอยากจะรู้ว่า ไอแนวข้อสอบเป็นยังไงวิธีการยังไงเขารับตรงไหนบ้างคุณก็จะเน้นไปที่ตรงนั้นแล้วคุณก็จะอ่าน พอคุณเน้นปุ๊บ นั่นแหละเขาจะเป็นคนแบบนี้แล้วพอไปสอบมันก็ได้ เนี่ย1561จะประมาณนี้แน่วแน่ในทิศทางที่ตัวเองแล้วก็เตรียมสิ่งที่ตัวเองต้องการอยากจะทำนั้นเตรียมไว้อย่าง มั่นคงแล้วพอไปเริ่มลงมือทำมันก็เลยมักจะทำได้ดี นะครับสำเร็จ มักจะสำเร็จเพราะสิ่งนี้แต่แน่นอนครับมันไม่ได้เร็ว ถึงจะตัดสินคำว่าหนึ่งท้ายเนี่ยตัดสินใจเร็วคือเลือกไม่เยอะเลือกเฉพาะสิ่งที่ต้องใช่ แต่ว่ามันจะช้าเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะพิถีพิถันในการจะต้องเลือกว่าจะต้องอย่างนี้ นั่นแหละ เลือกแล้วนะเขาเลือกอยู่แล้วแต่ว่าพิถีพิถันในการเตรียมไง นะครับ เหมือนกับแบบว่าเธอทำอะไรเป็น ยกตัวอย่างเธอทำอะไรเป็นผมทำก๋วยเตี๋ยวเป็น สมมติทำก๋วยเตี๋ยวเป็น เขาจะรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวต้องทำอะไรบ้างมันจะไปลงรายละเอียดแต่ไม่ใช่ว่าพอถามว่าคุณทำอะไรเป็น ไข่เจียวก็ได้นะผัดผักก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ น้ำก็ได้ <laughs> อย่างเงี้ยมันจะไปช้ามันเขาจะไม่ช้าแบบนั้นไงเขาจะบอกว่าเขารู้ว่าเขาเป็นอะไรแล้วเขาค่อยไปลงรายละเอียดกับสิ่งที่เขาเป็น มันจะไปนานตรงขั้นตอนการเตรียม เราค่อยลงมือทำประมาณนั้นนะ ถามว่าช้าไหมก็ ช้าในขั้นตอนแล้วกันแต่ตัดสินใจดีตัดสินใจเร็ว ตอบเป็นคนที่ทำอะไรตอบโจทย์ตัวเองนะครับเป็นหลักเนาะอ่ะนี่คือ4ตัวท้ายนะส่วนบุคลิกภายนอกนะครับ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างวางตัวดีนะมั่นอกมั่นใจในตัวเองวางตัวดีแต่งตัวดีสุภาพเรียบร้อยนะครับแต่งตัวนี้สะอาดสะอ้านเลย เมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นเลขกลุ่มที่แบบ1919อันนี้มันนะถามว่ากลุ่มนี้มั่นใจไหมก็มั่นในระดับ หนึ่งแต่ว่าเขาเป็นคนที่ท่าทางการพูดการจาเนี่ย มันดู contact กับคนได้ดีกว่า1919เมื่อวานนะครับ อันนั้น contact แบบไม่ค่อย contact ด้วยไม่ค่อยพูดด้วย แต่นี่คือ contact ดีพูดจาดีแต่งตัวก็โอเคไม่ได้หน้าเชิดอะไรขนาด1919นะอันนี้วางตัวดีนะครับแต่งตัวดีสะอาดถือว่าเป็น ความมั่นใจที่ดู soft ลง <laughs> ถึงแม้จะมีหนึ่ง เยอะก็ตามแต่เป็นความมั่นใจที่ soft ลงแต่เขาเป็นคนที่แสดงออกอะไรค่อนข้างจะอ่อนโยนไม่ค่อยรุนแรงอะไรนะครับแต่1919นี่ก็ fierce หน่อยนะ <laughs> นะครับก็ ถือว่าโอเคกลุ่มนี้เป็น จะบอกว่าไม่ถึงกับขั้นกั้นเสน่ห์อะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะครับถ้ามี6ใน3ตัวหน้าเนี่ยผมว่ายังไงก็ ใครก็สนใจทั้งนั้นแหละวางตัวดีแต่งตัวดีนะครับไม่ได้กั้นไปขนาดนั้นเนาะอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเรื่องเสริมเรื่องต่อไปนะครับกลุ่มเลขวันนี้ก็ยังเป็นกลุ่มเลขที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการที่ดีนะครับซึ่งเลขการบริหารจัดการที่ดีมักจะไม่โดดเด่นในการหาเท่าไหร่ แต่เนื่องจากว่ามี56กับ16เนี่ย คู่2คู่เนี่ยหาเงินได้ดีระดับหนึ่งถึงจะไม่ได้แบบหวือหวามากมายแต่ก็ดีระดับหนึ่งเพราะนั้นถ้าแยกเป็นภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของการหาเนี่ย เต็ม10ผมให้สัก7แล้วกันถือว่ายังโอเคอยู่นะ มากกว่า19แล้วกันนะครับถือว่าเป็น7ถึง 7.5 ถ้าเกิดมันตั้งใจหาดีๆแต่ถ้าเป็นเรื่องของบริหารจัดการผมว่าให้ใกล้เคียงอาจจะไม่ถึง10แต่ผมให้9นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมกลุ่มนี้ผมให้8นะเกี่ยวกับการเงินไม่ว่าคุณจะมีอยู่แล้วหรือคุณจะยังไม่มีอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่ายังไม่มีเนี่ยเป็นพวกสตาร์ทอัพเริ่มจบมาทำงานใหม่ๆก็เป็นคนที่ประมาณว่าตั้งใจหาเงินเพื่อเก็บหอมรอมริบให้มันเกิดขึ้นส่วนถ้าคนทำงานมาแล้วมีเงินมีทองเก็บไว้ก็ถือว่าเป็นคนที่เก็บเงินได้เก่ง อาจจะไม่ได้เก่งจ๋าแต่ก็ถือว่าใช้ทุกบาททุกสตางค์คุ้มค่า นะครับรู้ว่าจะต้องใช้อะไรใช้จ่ายอะไรบ้างอะไรเงี้ย เรื่องของการบริหารจัดการก็ เต็ม10ให้9นะภาพรวมให้8ครับ ให้8เลยไม่ว่าจะเป็นใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะแต่คนชอบกลัว61ตรงที่ว่า61มันเป็นเลขที่แบบถ้าทางโหราศาสตร์จริงๆอ่ะมันจะไม่ค่อยโอเค แต่ถ้าทางการถอดรหัสตัวเลขสำหรับผมนะ ในเบอร์โทรก็โอเคนะ ก็โอเค <laughs> ถึงคนจะไม่ชอบแต่ผมรู้สึกว่าโอเคกับเลขนี้เพราะผมก็เคยใช้ <laughs> ครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะก็โอเคอยู่ นะครับเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ตัวเองได้ดีอ่ะ คิดอะไรพูดอะไรทำอะไรมักจะวางแนวอะไรได้ดีอยู่แล้ว นะครับอันนั้นแล้วแต่คนชอบเนาะอ่ะนี่คือเรื่องการเงินนะครับถือว่าโอเคอยู่ส่วนเรื่องความรัก อันนี้ คือถึงเขาจะไม่ปิดกั้นนะแต่เขาพิจารณาไง ถ้าเกิดว่าคุณไปจีบเขาเนี่ยรอไปก่อน ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะเป็นคนที่ ตรงสเปคเขามากๆเนี่ยเขาถึงจะแบบตกลงปรงใจอย่างรวดเร็วแต่ถ้ายังไม่ตรงเนี่ยเขาขอเวลาศึกษาดูใจกันก่อนเป็นคนที่ชอบดูอะไรยาวๆไม่ได้แบบว่าเจอกันปุ๊บจะต้องชอบปุ๊บปิ้งปังปิ้งปังกันเลยไม่ใช่ขนาดนั้นต่อให้หน้าตาใช่นิสัยใช่ก็ต้องขอคุยกันก่อน อะไรประมาณนี้เนาะอาจใช้เวลาหน่อยครับกว่าจะสำเร็จถ้าเกิดไปจีบเขานะแต่ถ้าคนคนนี้เขาเอ่ยปากจีบใครหรือจะไปเข้าหาใครนั่นคือเขาเล็งมานานแล้วล่ะว่าเนี่ย ชอบคนเนี้ยพิจารณามาแล้วว่าเนี่ยใช่ตอบโจทย์ แล้วค่อยไปบอกว่าจะจีบ ถ้าคนคนนี้เอ่ยปากจะชอบใครนั้นแสดงว่าเขาชอบคุณมากอะ ปกติเขาปากหนักไงไม่ค่อยพูดกับใคร <laughs> นะครับถ้าคนคนนี้มาจีบแสดงว่าเขาเล็งคุณมานานแล้วมันไม่ใช่แค่วันสองวันแล้วอาจจะเป็นเดือน อาจจะหลายเดือนด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นก็ รับรองได้เลยถ้ามีเบอร์นี้อยู่แล้วเห็นมาจีบเราไปดูเบอร์ปุ๊บโหเล็งมานานแล้วนี่หว่า <laughs> ทำไงดี เขินไม่ไหวเนาะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับอ่ะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขทุกด้านนะครับมีด้านหน้าด้านหลังเรื่องเสริมการเงินความรักเป็นเลขเปิดศักราชกลุ่มนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีเหมือนกลุ่มนี้แล้วกันนะครับพิจารณาสิ่งต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดีมุ่งมั่น แน่วแน่ไปกับทิศทางที่ตัวเองตั้งหวังไว้และมันจะสำเร็จแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคุยด้วยนะครับแล้วพบกัน พรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวมาติดตาม ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน ฝากกดติดตามครูเอกตลอดไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ